องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตัวเอง เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการตำรวจ ข้าราชการอบจ.สมุทรปราการ กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้า และพ่อค้าประชาชน นำกระเช้าดอกไม้ของขวัญเข้าร่วมอวยพรกันเป็นจำนวนมาก โดยบรรยากาศภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูอมรวชิรธรรม เจ้าวาดวัดบางโฉลงนอก นำพระภิกษุสงฆ์วัดบางโฉลงนอกจำนวน 12 รูป เจริญพระพุทธมนต์ เจ้าภาพถวายภัตตาหารเพล จตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนาประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ทีมข่าว AEC TV Channel